สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Chef Table เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็มีสาวสวยมาทำอาหารกับผมอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือน้อง
จูนนั่นเอง
จูนสุจิรานั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะเชฟสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ยินดีมากๆนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยครับตอนต่อไปน้องจูนเนี่ยก็จะมาร่วมทำอาหารในรายการ Chef Table ของเราแล้วนี้ก็ฉากเราก็เปลี่ยนไปเพราะว่าทำอาหารอยู่สไตล์อยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆนะครับน้องจูน
ใช่แล้วจะบอกว่ายินดีมากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารเออชอบทำอาหารแล้วก็ชอบทานอาหารด้วยแล้วก็ได้มาทำกับเชฟคนเก่งด้วย
ไม่ใช่ก็อีกอย่างน้องจูนจริงแล้ว เป็น วี เจ อ่ะถูกไหม
ค่ะใช่
ทีนี้ด้วยใจรักใช่ไหมไหนๆเรามารายการ Chef Table แล้วเนี่ย
ค่ะ
เมนูแรกเนี่ยผมให้น้องจูนโชว์เต็มที่เลยแล้วพี่เชฟจะเป็น ผู้ช่วยนะครับเพราะว่าแต่จริงรายการ
ผู้ช่วย
Chef Table ผมจะมีเมนูมาฝากท่านผู้ชมทั้งหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมสี่เมนูด้วยกันทุกๆครั้งทุกๆวันนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ย อารมณ์วันนี้เนี่ยเราจะเป็นอารมณ์พี่เชฟมองเห็นเส้น สปาเกตตี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องนึกถึงอิตาลีอิตาเลียนสไตล์แน่ๆเลย
ใช่คือ หลายคนเนี่ยบอกว่าจูนเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นสาวแบบลูกครึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะไทยแท้ๆเลย
อื ม เหรอ
ก็เลยแบบแอปมานิดนึงทำอาหารอิตาเลียนนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นเมนูโปรดที่ชอบทานมากแล้วก็ชอบทำเองมาก
แอมนิดนึง ได้ เอาล่ะ ชื่อว่าเมนูอะไรครับจูนวันนี้
สปาเกตตี้ซอสหมูแดง
โอ้โหสปาเกตตี้ซอสหมูแดงนะครับท่านผู้ชมก็ผมว่าง่ายๆคืออาหารเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ
เลิศหรูหราอะไรมากมายแต่ขอคุณภาพที่อร่อยถูกไหมฮะ
ใช่แล้วก็ถูกปากด้วย
แน่นอนก็เติมทำได้เลย
มี อ๋อทำได้เลยใช่ไหมคะโอเค
ทำได้เลยค่ะ กระเทียมมา
กระเทียมค่ะเพราะเราต้องใช้กระเทียมผัด
แต่พี่เชฟขออนุญาตช่วยต้มเส้นแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะเชฟ
นะครับเดี๋ยวเชฟต้มเส้นนี่โอ้โหท่านผู้ชมนี่อย่าหาว่าสาวสวยๆเนี่ยทุบไม่เป็นนะฮะ
สับกระเทียมให้ละเอียดนะคะ
อือหืออือหือ พี่เชฟขอเกลือนี้
อันนี้จะบอกว่าเป็นสูตรของจูนเองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมี
สับละเอียดไหมครับ
สูตรของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าสามารถเอาไป adapt ใช้ได้
จริงๆสปาเกตตี้ก็จะใช้เส้นอะไรก็ได้เนาะเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้น่
ใช
สปาเกตตี้
แล้วแต่คนชอบเลย
แล้วแต่เลย แต่ซอสเนี่ยหัวใจสำคัญคืออยู่ที่ซอสถูกไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่เชฟขอใส่เกลือนิดหนึ่งเพื่อต้มเส้นนะครับ
อืม
นะครับ
ของจูนหั่นกระเทียมสับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะก็
สับกระเทียมเรียบร้อย นะ
หอมใหญ่ด้วย
เชฟต้มประมาณสักหนึ่งทีพอแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เชฟขอเก็บ ไม่สวยแต่อร่อยนี่จูนเดี๋ยวพี่เชฟช่วยหั่นแล้วจูนช่วยผัดนะดีไหมคะ
ได้ค่ะโอเค
นะจูนเดี๋ยวมีหั่นตรงนี้ตึ๊ด พี่เชฟติดเตาให้แล้วนะคะตรงนี้จูนต้องผัดซอสใช่ไหมน้องจูน
ใช่ค่ะ
มันจะต้องผัดซอส โอเคเกือบได้แล้ว
อ้าว
เอาละตัวนี้ น้องจูนตรงนี้ผัดเลยนะคะขยับนี่เลย
ขออนุญาตใช้
นี่เลยค่ะ
ร้อนยังเอ่ย
เราจะรอสัก
ร้อนแล้วเนาะ
อาหารเชฟช่วยหั่น
เพราะว่ากลิ่นไอหอม
ครับ อ่าฮะ ได้เลยครับ
แล้วก็ใส่มาเลยค่ะ
ใส่เลยไหมคะใส่เลยครับ ชม ตัวนี้
จะชอบตอนนี้ที่สุดเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมมาก
อือหือค่อยๆผัดด้วยไฟปานกลางใช่ไหมน้องจูน
ใช่ค่ะไม่
แล้วตัวมะเขือเทศทำไมคะ
มะเขือเทศหั่นเป็นเอ่อชิ้นใหญ่ๆหน่อยค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ตัว
ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมจริงๆเลย
เชฟใส่หมูเยอะไหมคะ
โอเค
สามโอเค
นี่ แล้วจะเห็นว่าการทำสปาเกตตี้แล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยเพราะบางคนบอกว่า คาโบนาร่าทำยากเออทำง่าย
อือหือ
อันนี้ทำยากแต่จริงๆแล้วจุนว่าแบบก็มันก็
อือหือ
ถ้าดูส่วนผสมจริงๆแล้วก็ไม่ยากเกินไป
เอาละ แล้วอะไรต่อคะน้องจูน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ซอส
ซอสตัวไหนบ้างมะเขือเทศไหมคะ
ซอสมะเขือเทศอันนี้เป็นแบบเข้มข้นนะคะอันนี้เนี่ยจะชอบมากเพราะมันมันแบบถึงรสมากค่ะหนึ่งช้อน
หนึ่ง พอไหม มะเขือเทศลูกลูกเดียวพอไหมคะ
โอ้ยเริ่มแรงแล้วเบาๆนิดนึงค่ะเชฟค่ะขอเติมน้ำด้วยได้ไหมคะ
พอละ เติมน้ำนะคะโอเค
โอเค
อ่า เติมเติมน้ำน้ำเปล่าน้ำซุปก็ได้นะครับเป็นน้ำซุปไก่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่อยๆเติมมันต้องต้องเคี่ยวลงไปนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละ คือท่านผู้ชมมะเขือเทศซอสเป็นกองกาเซ่ซึ่งสำเร็จรูปอยู่ในขวดนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นขายทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตัวตัวซอสมะเขือเทศก็จะผสมด้วยหอมกระเทียมนี่แหละที่เราทำสำเร็จไปแล้วแต่บางครั้งมันอาจจะรสชาติค่อนข้างจะนะไม่ยุบปากคนไทยไม่เข้มข้นเท่าไหร่ก็เติมตรงนี้ได้
ใช่ ไม่ถูกปากเรา ใช่ นี่ แล้วก็ใส่เกลือ
ผู้ชมค่ะ หมุนลงเลย
หมุนอย่างเงี้ยใช่ไหม
หมุนลงเลยค่ะ นั่นแหละ
โอเค
อ่าเติมนิดนึงก่อน
นะคะ
นะครับ
โอ้ยหอมอ่ะ นะคะก็ใกล้จะได้แล้วใส่อันนี้น้ำตาลนะคะ
เอาละ นี่น้ำตาลค่ะต้องตัดน้ำตาลไปนิดนึงตอนนี้จะน้องจูนมีซีอิ๊วขาวด้วยใช่ไหมเห็นน้องจูนจะมีซีอิ๊ว่ขาวไว้ด้วยนะคะ
ใส่น้ำตาล ใช แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวอันนี้เป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะคะ
น้องจูนต้องการพริกไทย
ใช่ดีค่ะ
พริกไทยเพิ่มขึ้นไหมคะตัวนี้พริกไทยนะ
ดีค่ะ ค่ะ
เอาละ
โอเค แล้วก็เราก็เอามะเขือเทศนะคะที่เราหั่นเอาไว้เนี่ย เตรียมใส่
ถ้าเกิดจะเติมน้ำได้เลย
เส้นเป็นไงบ้างคะเชฟ
อีกนิดหนึ่งครับ
เราต้องทำไงดี
เติมน้ำซุปนิดหนึ่งนะคะโอเค
โอเค
ก็ดูไฟไว้นะ ไม่ต้องพูดไปผมชิมแทนท่านผู้ชมแล้วกันนะ
เชฟค่ะพูดดีๆนะคะ
ท่านผู้ชม แน่นอนฮะถ้าเกิดมันทำสดๆอร่อยอยู่แล้วนะพี่เชฟขอเติมน้ำนิดนึงให้เคี่ยวลงไปนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะเพราะช่วงที่รอเส้นเส้นสดพอดี เนาะแต่พี่เชฟชอบเติมพริกไทยอีกหน่อยนะ เดี๋ยวจูจะผัดเส้นลงไปตรงนี้เลยป่ะฮะ
เอ่อ
หรือจะราด
ราดดีกว่าค่ะ
ราดดีกว่า ถ้าเกิดราดต้องเส้นต้องนุ่มหน่อยถูกไหมฮะ
ค่ะ อันนี้ตามใจเชฟเลยใส่พริกไทยให้เต็มที่ ได้หอมๆอันนี้เนี่ยจะบอกว่าแปลกใจมากเห็นเป็นหม้อต้มเส้นสปาเกตตี้
หม้อต้มเส้นโดยตรงโดยตรงครับ
ใช่เพราะแต่ก่อนจูนจะแบบต้มใส่หม้อแล้วกว่าจะกดลงไปอะไรเงี้ยยาก
อันนี้ก็จะมันจะเขาจะดีไซน์มาเป็นอย่างนี้เลย
เพิ่มน้ำตาลนิด
นะฮะ นะครับตอนนี้เนี่ยเรา เชฟขอเทเส้นตรงนี้เลยนะครับ เอาละ
โอเค
โอเค
เพราะว่าจะเหลือไว้แบบโรยนิดนึง
ใช่ไม่โรยหน้าอีกทีหนึ่งอ่า
นี่
เอาละท่านผู้ชมก็ ลวกเส้นแล้วก็เอาน้ำมันมะกอก คลุกนิดนึง เดี๋ยวเชฟยกหม้อก่อนนะเอาละ
แอบชิมเส้นเชฟได้ไหมคะ ขอชิมขอชิม อืมกำลังดีเลยค่ะ
ดีไหม อีกนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอได้อีกสักสามนาทีเนี่ย
ค่ะ
เส้นเขาก็จะค่อยๆสุกไปอีกนิดหนึ่ง
หนูอยากรู้นิดนึงเพิ่มเติมความรู้ให้หนูนิดนึงค่ะว่ามันจำเป็นไหมคะว่าเวลาสมมติต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องไปแช่ในน้ำเย็น
ครับ ไม่ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเสมอไปถ้าเกิดเราต้องการทานได้เลยเนี่ยไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บเส้นตัวนั้นไว้
ค่ะ
หรือต้องการหยุดการ cooking เนี่ยเราไปแช่ได้
อื
นะครับเราไปล้างน้ำเย็นได้
ม
นะ จริงๆแล้ว โดยปกติแล้ว ถ้าเกิดเส้นที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะไม่มีการต้มแล้วไปล้างเพราะเราเราปรุงรสมีเกลือมี
ค่ะ
มีความที่ ได้รสชาติอยู่แล้วเอาละ
ค่ะ
นะครับหนึ่งที่เอาประมาณแค่นั้น เอาแล้วครับน้องจูนจะ
อ่ะ เราตักใส่จาน
เส้น น้องจูนตักราดเลยว่าต้องการซอสประมาณเท่าไหร่ยังนะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จ่ามานี่เลย อือหือเอาให้ถนัดเลย
แล้วก็
เอาละ
ใส่ชีส
ตกแต่งด้วยชีส
ใช้มือได้ไหมคะ
ได้เลยทำอาหารใช้มือได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเวลาเราทำอยู่บ้านก็ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
มันโน่เหมือนเรามือเราก็สะอาดอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทำอาหารเราล้างมือกันบ่อยๆอยู่แล้วเอาละ
แล้วก็เด็ด พาสลีย์
พาสลีย์สักหนึ่งชิ้นเนาะ เอาละ
เบาๆน่ารักโอ๊ยเล็กไปค่ะ
โอ้โห สวยแล้ว
ขออีกนิดนึง
อ่ะฮะ
อ่าเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ที่เราสับเอาไว้เหลือขอแต่งนิดนึง
อ่ะฮะ นี่เป็นไงท่านผู้ชม
create นิดนึงค่ะ
อย่างน้อยให้มันมีสีนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ตอนนี้โลกเราขาดสีเขียวเยอะค่ะขอเติม เละๆหน่อย
โอเค โอเคครับสวยเลยครับท่านผู้ชม ขอพริกไทยดำนิดหนึ่งน้องจูน เอาละพริกไทยดำโรยนิดหนึ่ง ข้างบน เห็นไหมคะเอาละพอละ สวยแล้วครับ
นี่
เป็นเป็นไงท่านผู้ชมโชว์ท่านผู้ชมได้ดูดีว่าเป็นเมนูเรียกว่าอะไรนะฮะ
เลอะเทอะไปไหมคะ สปาเกตตี้ซอสหมูแดงค่ะ
สปาเกตตี้ซอสหมูแดงท่านผู้ชม เอาละครับเรามาชิมกันนะฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้เชฟชิมเนี่ยแล้วเชฟก็ให้คะแนนหนูด้วยเต็มสิบให้เท่าไหร่
น้องจูน ต้องชิมด้วยกันต้องชิมด้วยกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมชิมเผื่อท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆแล้วนิดนึงอ่ะโชว์นิดนึงเวลาทานนะเวลาทานสปาเกตตี้เนี่ย ต้องใช้ส้อมกับช้อน
ค่ะหมุนหมุน
แล้วท่านผู้ชมก็ นะ
หมุน
ตอนนี้เราก็เอาซอสด้วยมาฮะ เชฟขอชิมชามคำใหญ่แล้วกันท่านผู้ชม
ขออนุญาต
เอาละ นั่นละ
อืม
ทำเต็มปากเต็มคำดีมากจริงๆท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ย ความหวานความเค็มเนี่ยกำลังดีนะครับได้ได้กลิ่นสดของมะเขือเทศมากนะครับแล้วพริกไทยเนี่ยถูกใจพี่เชฟเลยเติมกันข้างหน้า นะแต่ถ้าเกิดพี่เชฟแนะนำเนี่ยอยากให้เคี่ยวซอสเนี่ยให้นานกว่านี้นิดนึง
ค่ะ
ถ้าเกิดเคี่ยวซอสนานท่านผู้ชมหอมก็จะ หอมก็จะนิ่มกว่านี้แล้วมะเขือเทศที่ใส่ไปก็จะนุ่มกว่านี้นิดนึงก็จะอร่อยมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นพี่เชฟเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นพี่เชฟท่านผู้ชม ใส่ชีสเยอะหน่อย
ชีสเยอะ
แล้วเวลาทานก็คลุกปนกันนี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมี พริกป่นนะ นี่ตามส่วนตัวอ่าทานได้เลยถ้าคุณชอบทานเผ็ด
ใส่กินได้เลยใช่ไหมคะ จะแซ่บขึ้น
เอาละถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับผ่านไปแล้วสำหรับเมนูง่ายๆท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
ก็คือสปาเกตตี้ซอสหมูแดงนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งช่วงต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นหนึ่งเมนูนะครับซึ่งเป็นเมนูขนมปังกรอบแบบอิตาเลียน
โอ้ยกินคู่กันเลย
ซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบไหนไปพบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ